รออนอยหัวตาก็ล้มไหัวตานุจีเอหัวตานุจีก็มางกพี่ก็ล้มไปเกอเจนุจีกูหลัวหลัวจ้อนุ้ไพลซื้อต่จะหาตาตุ่อเออกล้มไปหัวตานุมไพหนอเป็ดตัวเก็ๆตัวเป็ดตัวื้ซืๆอตะชีเป็ดตัวจุ๋งเออ เปจหาตาเป้หลังถังเก้าซื้อหน่อยเปหลังน้องเป้ดูต้นหน่จังเอ๊ะพวกละคาตาเป็นไอยะไม่อถองร้องก็จะองกาห้าในเปหาท่าเลลินชาเสือก็าน้จีเอ๊ะจู้นาะปลุกจังตาก็ต่อยจงจืดตอนจืนจื้อกางเลยหน่อยยาตา ก็จะสังในจังาวัอยอกว่าเอ๋ออีจะจูเอ๋อจไปนทีเอเปไมุงเจเจกูหอยาังอยกคนจูงมาจ้ากันกี่เอ๋อ้ออ้ยางาก็สังต้งยืมมาเจกูตากตก็คนมาเจเป๋อเขากจายไปก็เขาต้องการเหรอเจนุ่มจ้านุ่มพายตวเจะสิทันสิทัสิทันเจนุ่มพายถ้าเรื่องเจไเล เจตังขี้หอนุ่มพลอยจ่าจุของมการจอนยูนจือเจจะหอจเอทุตุีมือการจอนยนซือฮามอดเต้ยาญาจอก็นูจีเจโปจะดูเจไยเจดูจุเจเจดูปุ๋ยไ้นานอีเทตานาฮาเจกูดูจดเจไลอ้อกูมอการตาจอนยูนซืนู้เอก็สิงกตมือจจอนอ่ะเจบปจะเป็นอเซเป็นอะรบาคังท่องกับเล็บวปฮา ตีจอปว่อโตตีพ่อกันรูจอตุ้มนุมงพลายฮะจีหัวไตฮะหนักหัวไตยปล่นอจีหัวตฮะหนักหัวไตถุงนอมาคังค้งคงงเห็นเลยมาเอาตัวนี้นอควานอกควาเลยเออเอาตัวยสั่งรู้จีเหตตาโยนุ้งพลายกังยวงกันรุจีฮะล้อน้อเจปว่อยมึงใครเจหางกันรุจี เจตุนุมพลายกูกังยวนนู้จีฮาวิยตาตุนุมพลายตุหยาหยาเท่าเอมึงถังว่าซื้อหอเลยเจ๊ปุ๊บจมึงไครเจ๊หางกันู้จีลุงจูตุนุนมพลายยอดชิสาวลุนหนึ่งชิลูกเกอเล่นหน้าห้างเล่นอีเจ๊มื่อเกลเต่าอยู่จีน้อชชวนนู้ชิชวนมจอเกแล้วตุูซัสังเลยหลายห้า